มาเอามา
มา
สองอันละ
ตาดีตาดีตาดา
Hello สวัสดีไอ้พวกคาไทล่านิมิตใหม่คูบอลมินบุรีทั้งหลาย วันนี้มาพบกับพวกเรา วงทริโอบ้านโปเต้ สตูดิโอไม่จัดถ้าอยากอัดต้องมาที่บาร์โปเต้ ไก่ จิกเด็ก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 ตาย บอกว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเมื่อไรมึงจะ F ไป F ให้หน่อย ไปจิกเด็กตายที่บนปากโอ่งขึ้นไปอีกที่ไปตรงไหน มันละมันละมันละ โซโล่ให้หน่อยพี่ฟูด ตอนนี้เด็กก็ได้ไปสบายเรียบร้อยแล้วไปสู่สุคตินะเด็ก ส่วนกาย ก็พยายามจะฆ่าเด็กอีกคนให้มันจบไป
เด็กเฟิร์ส
เด็กฟื้นขึ้นมาแล้วพบว่าสิ่งที่ทำ มันไม่มีคลื่นตรงที่อาร์ตเลยมันเพิ่งมีตอนที่เอาปากไปจ่อไม้ว่าดัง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  ทำไมเด็กมันฟื้นแล้วมีพลัง ข่าวปลดล็อกกัญชาแต่ว่ามันเปิดทอม อย่างนี้ต้องแรปแล้วไหม พี่ปันแรปให้ผมฟังหน่อย โย โย ไอปัน มึงทำเป็นเท่ มึงทำเป็นเป่าฟุต ไอสัตว์ถ้ามึงใส่แว่นถอดผมยาวกูนึกว่ามึงเป็นตุ๊ด แย่ ทำทรงมีฟุต300,000เดี๋ยวกลับบ้านไปถ้ามันทำหายเดี๋ยวมึงต้องเสียแขน อ๋อ กูเห็นยูนิคอร์นอยู่ข้างๆกับเด็กที่มันอยู่คูบอย หน้าปากซอยมันมี ปั๊มน้ำมัน มันเป่าฟูด หน้าบ้านมัน มีครูด อย่ามาบ้านกูเดี๋ยวมึงเจออาวุธ มันไปได้เรื่อยๆแล้วอัลบั้ม
Cheat code
ไม่มีชีทโค้ดแล้วเราจะเล่นกันยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะจบกันแค่นี้
เดี๋ยวกู import แล้วส่งให้ทุกคน เอากลับไปฟัง
ทุกคนคือทุกคนถามคนนี้เหรอทุกคนที่มึงรู้จัก
ใช่สาม ที่คนรู้จักที่กูรู้จักกันส่งมาให้ มันจะได้ไม่ต้องเข้าใครไม่หรอก
<laughs>
ไอ้เหี้ย